การทำ Startup ก็คือก็ต้องกล้าหาญนะครับกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับ
ครับ อืม
อย่างรุ่นผมก็จะต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็ซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่นก่อนนี้เขาก็จะพยายามที่จะรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับการใช้
ครับ
gut feeling นะครับว่าในการนำทางการบริหารธุรกิจครับ
อืม ครับ เตรียมพบกับ festival สุดยิ่งใหญ่แห่งปีที่ตอบโจทย์ทุกมิติสำหรับคนทำงาน 4 เวทีครอบคลุมทุกความต้องการกว่า 150 กูรูแถวหน้าของไทย 150 Expo Booth จัดเต็มในงานเดียว 10 เวิร์กช็อปฮิวใจเข้าร่วมงานฟรี ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้
การทำ Startup มันก็ต้องอยู่กับความไม่แน่นอนสูงนะครับ อย่างแรกคือก็ต้องกล้าหาญนะครับ กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับอย่างที่
ครับ อืม
2 ก็คือเรื่องของ นวัตกรรมนะครับ ก็ต้องมี innovation นะครับ แล้วก็ต้องพยายามที่จะคิดนอกกรอบนะครับซึ่งความจริงมันก็จะเชื่อมโยงกับประเด็นแรกนะครับ
ครับ ครับ
อย่างที่ 3 ก็คือก็ต้องมี passion ในสิ่งที่ทำครับแล้วก็ต้องทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะสร้างประโยชน์ให้กับคนในวงกว้างครับไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเราเอง
อืม อืม
มันก็ทำให้เรามีพลังที่จะ drive ตัวเองไปต่อครับในวันที่ทุกอย่างมันอาจจะยาก
อืม อืม
นะครับเพราะว่าการทำ Startup ก็คือมันก็ไม่ใช่ทุกวันที่จะได้สื่อหรืออยู่บนเวทีนะครับมันก็จะมีวันที่มันแย่ๆเกิดขึ้น
อืม อืม
ค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
อย่างรุ่นผมก็จะต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็คือเราก็พยายามที่จะกระจายอำนาจให้มากขึ้นนะครับพยายามที่จะ
ครับ อืม
empower management ของเราให้สามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองครับอันนี้สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการสร้างระบบแล้วก็
ครับ
maintain ระบบนะครับทำไงให้เราถึงจะสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน
ครับ
run ด้วยระบบแทนที่จะต้องมาพึ่งการตัดสินใจของคนอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่นก่อนนี้เขาก็จะพยายามที่จะรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับเพราะว่าอาจจะมีความกังวลเรื่องของความเนี่ยครับความเสี่ยงว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนตัดสินใจผิดแล้วทุกอย่างจะล้มเหลวอย่างเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าให้มันเร็วขึ้นรวดเร็วขึ้นเนี่ยก็น่าจะมีการกระจายอำนาจให้ทุกคนได้มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจมากกว่านะครับ
อืม อืม อืม
อีกเรื่องนึงที่อยากจะเน้นย้ำก็คือเรื่องของการสร้าง culture นะครับ ตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าได้มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะครับ ก็เป็นการเริ่มสร้าง culture ใหม่นะครับเนื่องจากว่า
อืม
culture คือจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราเหมือนกับรอดวิกฤตไปได้ครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่พยายามทำก็คือในเรื่องของการอาศัยข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดเป็น
อืม
generation ก่อนอาจจะเน้นเรื่องของการใช้ gut feeling นะครับว่าในการนำทางการบริหารธุรกิจครับแต่ตอนนี้คือผมว่ายุคนี้คือทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับก็ต้องอาศัยข้อมูลในการตัดสินใจมากขึ้นครับแล้วก็ต้องพยายามพัฒนาระบบให้สามารถที่จะให้ข้อมูลเราในด้านต่างๆ
อืมอืม ครับ
อย่างทันท่วงทีครับเราจะได้นำมาใช้ในการประกอบการตัดสินใจให้แม่นยำถูกต้องมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงยุคที่ทุกคนอาจจะต้องการ flexibility ในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะให้ความยืดหยุ่นคนที่มาร่วมงานกับเราอย่างมากที่สุดนะครับก็คือเราก็จะไม่มีการคุมในเรื่องของเวลาครับว่าต้องมาตอกบัตร8โมงเช้าออก5โมงเย็นครับคือเราไม่มี
ครับ อืมอืมอืม
culture นั้นนะครับเราก็จะแบบว่าก็คือตามสบายเลยจะทำงานกี่โมงกี่ยามก็แล้วแต่ถ้าเกิดเขาจะทำงานตี
ครับ อืม
2ตื่น 10โมงก็คือแล้วแต่เขานะครับ
อืม
แต่ขออย่างเดียวคือให้งานเสร็จแล้วก็บรรลุตามเป้าหมายครับแล้วก็แน่นอนคือจะทำงานที่ไหนก็ได้จะ
อืม
work from home work from anywhere ก็คือไม่ได้เป็นปัญหาครับ